เปิดประวัติยิวฉัตรมงคลสมแก้ว สามีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ผู้ชายที่ก้าวข้ามจากตำรวจสู่วงการบันเทิงและโลกโซเชียล ถ้าพูดถึงคู่รักที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการเพลงลูกทุ่งและโซเชียลในช่วงนี้ ชื่อของยิวฉัตรมงคลสมแก้ว คงเป็นหนึ่งในนั้น เพราะเขาไม่ได้เป็นแค่สามีของนักร้องดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่ยังเป็นทั้งพ่อคน คอนเทนต์ครีเอเตอร์และนักธุรกิจที่น่าจับตามองคนหนึ่งของยุคนี้ ประวัติส่วนตัว ยิวฉัตรมงคลสมแก้ว มีชื่อจริงว่าฉัตรมงคลสมแก้ว เป็นหนุ่มจากจังหวัดสงขลา เดิมทีเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนจะตัดสินใจออกจากราชการเพื่อเดินตามเส้นทางใหม่ในโลกออนไลน์ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ และมีครอบครัวที่อบอุ่นกับภรรยาและลูกๆ ก้าวแรกในวงการบันเทิง ยิวเคยทำงานด้านนายแบบและนักแสดงอิสระ ทำให้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ในมิวสิกวิดีโอเพลงทวงคืน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผู้ชมหลายคนรู้จักเขา จากจอ เอ็ม วี กลายเป็นคู่จิ้น ก่อนจะคบหาดูใจกันจริงๆ จนกลายเป็นคู่ชีวิตในที่สุด ชีวิตครอบครัว หลังจากแต่งงานกับเจนนี่ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน โดยลูกคนแรกชื่อน้องยูจิน และอีกหนึ่งคนที่เพิ่งเกิดในภายหลัง ยิวเป็นคุณพ่อที่มีบทบาทในครอบครัวสูงมาก มักจะปรากฏตัวในคลิปหรือคอนเทนต์ที่ถ่ายร่วมกับภรรยาและลูกๆอยู่เสมอ ซึ่งทำให้หลายคนยิ่งรู้สึกผูกพันกับเขามากขึ้น เส้นทางสายโซเชียล ยิวคือหนึ่งในคนดังบน TikTok ที่มีฐานแฟนคลับจำนวนมาก ปัจจุบันมียอดผู้ติดตามกว่า สี่จุดห้า ล้านคน เขามักจะลงคลิปไลฟ์สไตล์ส่วนตัว ความน่ารักในครอบครัว และโมเมนต์ real ๆในชีวิตประจำวัน ทำให้เขากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ ไลฟ์สไตล์ส่วนตัว ยิวเป็นคนชอบออกกำลังกาย เขามักจะใช้เวลาว่างเข้าฟิตเนส เล่นฟุตบอล และเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวอยู่บ่อยๆ เขามีภาพลักษณ์ของผู้ชายที่เรียบง่าย จริงใจและรักครอบครัว จึงไม่แปลกที่หลายคนจะรู้สึกเอ็นดูและติดตามเขามาตลอด จากตำรวจสู่ยูทูบเบอร์และนักธุรกิจ ยิวไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นสามีของคนดัง แต่เขายังมีบทบาทสำคัญในการช่วยบริหารค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น และทำธุรกิจออนไลน์ควบคู่กันไปด้วย เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่กล้าก้าวออกจากจุดเดิม และสร้างชีวิตใหม่ด้วยมือของตัวเอง ยิวฉัตรมงคลสมแก้ว คือภาพแทนของผู้ชายยุคใหม่ ที่ไม่ได้ดังเพราะบังเอิญ แต่เพราะความตั้งใจ ความจริงใจและความต่อเนื่องในสิ่งที่ทำ